สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอย ในงวดของวันที่ ยี่สิบหก นะคะ เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปสรุปนะคะโค้งสุดท้ายหวยฮานอยวันนี้นะคะ มัดรวมสี่นอยนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะสาวออนก็ฝากพี่ๆกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะสำหรับเมื่อวานนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกในกลุ่มด้วยนะคะ แล้วก็ในช่องทาง YouTube นะคะ พี่ๆเมื่อวานนี้ให้เน้นไป ศูนย์สี่สี่ศูนย์ นะคะ แล้วก็หกสี่ศูนย์ นะคะ ในตารางเนาะ ไม่ใช่ในตารางนะคะ ในห้องนะคะ ห้องกลุ่มนะคะ เมื่อวานนี้สอนให้ไปก็กรีดกราดกันเลยนะคะ เมื่อวานนี้เฮงๆปังๆยกช่องนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ สะโอนมาได้นะคะพี่ๆ ไอ ดี ไลน์ นะคะ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ด นะคะ สองหนึ่งหนึ่ง นี่นะคะพี่ๆถ้าท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ ให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเนาะ ถ้าสนใจก็ทักมานะคะ ทักมาแล้วอย่าลืมนะคะ บอก สะโอนด้วยนะคะ ว่าขอเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ มาสรุปผลกันก่อนนะคะพี่ๆ ก็ยินดีกับสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะ ให้เด่นไปที่ หก กับ ศูนย์ นะคะ หก มาอยู่ในหลักร้อยเนาะ แต่ศูนย์นี่เดินดีนะคะ พี่ๆ ตัวฟันนี่ก็มาแต่อยู่ในหลักร้อยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ตัวที่สะโอนเจาะเข้านะคะ พี่ๆ เสียดายนะคะ เมื่อวานนี้ไม่มา หก ศูนย์ กับ หกสี่ นะคะ รอบที่เข้านะคะ เมื่อวานนี้เข้า ศูนย์สี่ นะคะพี่ๆ แต่อยู่ในชุดกันนะคะ มา ศูนย์สี่ ตรงๆเลยนะคะ รอบปกติเข้าชุดกันไปนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะ เข้า ศูนย์สี่ ไปเลขบนนะคะ มาในชุดกัน แล้วก็มาเข้า ศูนย์สาม นะคะพี่ๆ ศูนย์สาม ก็อยู่ในชุดกันเหมือนกันนะคะพี่ๆ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เจาะให้เข้าแต่มาอยู่ในชุดกันนะคะ ก็ รอบปกติมาทั้งล่างแล้วก็บนนะคะพี่ๆ ยินดีกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะ วี ไอ พี ศูนย์ศูนย์สอง แล้วก็ ห้าสอง นะคะ รอบนี้ หลุดไปนะคะ สามตัวก็หลุดนะคะพี่ๆ ก็ฝากตามด้วยนะคะของเอ่อ วันที่ยี่สิบหกนะคะ เดี๋ยวมารับชมกันนะคะ วันที่ยี่สิบหก ก็ขอให้เดินดีอีกนะคะพี่ๆ ขอให้เฮงๆปังๆเนาะ สำหรับวันนี้นะคะให้เด่นไปที่ สาม แล้วก็เจ็ด ฟันสามนะคะพี่ๆ สำหรับตัวเจาะนะคะในวันนี้ สายเจาะ ตัวเด่นของเราก็จะมีสามมีเจ็ดนะคะ ฟันที่สาม เดี๋ยวมาดูตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นก็จะมี สามเจ็ด สามสี่ สามสอง สามแปดนะคะ แล้วก็ สามหก แนวทางนะคะในวันนี้เนาะก็มีสามเจ็ด สามสี่ สามสองแล้วก็สามแปด สามหกนะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น ศูนย์ สองนะคะพี่ๆสำหรับฮานอยในงวดนี้นะคะชุดเน้นก็มีหกคู่นะคะ ชุดกันนะคะชุดกันก็จะเป็น เจ็ด แปด เจ็ดศูนย์ สำหรับแนวทางในวันนี้นะคะพี่ๆสำหรับสามตัวนะคะสามตัวก็จะมี แปด สาม เจ็ด สอง สาม เจ็ดนะคะพี่ๆสำหรับแนวทางในวันนี้นะคะก็ขอให้ปังๆนะคะขอให้ทาง บ้านนะคะ ทุกท่านเนาะ โชคดีนะคะร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะสำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ ย้ำว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะคะพี่ๆ ตัวกันนะคะชอบ เจ็ดแปด สามตัวนะคะแปดสามเจ็ด ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะเฮงๆปังๆรวยๆนะคะอย่าลืม กด subscribe ให้สะออนด้วยนะคะพี่ๆสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ